วัสดีครับพี่ๆทุกคนตุ่นตอปิโดครับวันนี้จะพามารีวิวรถสี่ประตูนะครับผมเกรด L นะ CAB โฟร์ สองจุดสอง L นะครับ มาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนดูเราดูรอบคันกันก่อนนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมล้อใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับสีขาวนะ สองจุดสอง Max Force นะครับ คันนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้แปดสปีดนะครับ ครับมามาเริ่มกันเลยนะครับมาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างคันนี้ใส่ชุดแต่งของ F สี่ นะนะครับชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูหน้ากระจังครับสเกิร์ตหน้ารถรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสติกเกอร์ F สี่ ให้นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับลายยอดฮิตนะครับ มาด้วยยางขนาดสองสี่ห้าด้านหน้านะครับข้างหลังสองเจ็ดห้านะหน้ากว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับหลังกว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ครอบกระจกนะครับ มีครอบเสาอากาศนะครับ มาดูสเกิร์ตทางด้านล่างกันนะครับตัวนี้เป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตมีให้รอบคันนะครับ มีสเกิร์ตท้ายครับตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตหลังนะนี่บ่งบอกความเป็นเครื่องใหม่ สองจุดสอง Max Force นะครับชมรอบคันกันอีกทีหนึ่งนะครับแม็กลายนี้นะครับกำลังมานะครับลายเขากวางนะอันนี้นะครับแม็กกำลังมาเลยมาดูด้านหน้ากันอีกทีครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนนะครับกดติดตามตุ่นไว้นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกได้เดี๋ยวมีรุ่นไหนสวยๆแล้วก็พี่ๆอยากดูรุ่นไหนก็บอกได้เลยครับดูหน้าด้านข้างกันอีกทีนะครับไงวันนี้ฝากขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ